โทษเด้อ
คือบ่แต่งวะ อ่ะเห็นคักไปยัง แจ๋ว คัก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 
เพราะว่าก็เฮ็ดเงียบๆ
ไปลงสตอรี่
สบายดีพี่น้อง มา มื้อนี้ มาหาอ้ายสีนนท์เพิ่นได้ทั้งเครื่องนี่พร้อมพี่น้อง เห็นเครื่องในห้างเพิ่นเนาะเครื่องจักรตอกเขาก็เลยสนใจพี่น้องเอ้ยเสียวมาเฮ็ดอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้อง เครื่องหนึงก็ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดสนใจก็ซื้อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs>
ซื้อเข้ามาได้เนาะ
อืม
เออสั่งซื้อเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมีมีหลายอยู่บ่
แมน หลายหลายพี่น้องมีหลาย
มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ยซื้อเข้ามาได้เด้อนะ
อืม
เดี๋ยวสิสาธิตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดบ่นั่นเพิ่นเก่งพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไม่เอาเอามาสาธิตซื่อๆเนาะนี่
อืม นั่นสุดยอดพี่น้อง
ง่ายบ่พี่น้อง
นั่น
ไวบ่พี่น้องไปนี่
ตกเป็นเส้นเป็นเส้นพี่น้องเอ้ยนะ
เฮ้
นั่น
โอ้
ไว้พร้อมพี่น้องเอ้ยนะ
สลัดหามาเนาะ
เฮาเอาผ้าน่ะซ่าพี่น้องเอ้ย
บ่เป็น เอาผ้านะซ่าเอาผ้า
เออเสียอยู่กะบ่เสียหลาย
เสียอยู่แต่บ่หลายพี่น้องเอ้ย
อืม เปอร์เซ็นต์เสียหน่อยเนาะ
เออเปอร์เซ็นต์เสียหน่อยเด้อรุ่นนี้น่ะ
อืมนั่น เอาผ้าซ่าพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ไว้
เออไว้นี่นะ
ที่แน่ๆพี่น้องหอมพร้อม
เด้
ไม่นะ
เด้
ไว้ดีได้นะ
เฮาก็สิซื้อเมื่อเครื่องนึงเมื่อจักอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้อง
อยู่วัดเอ
เอออยู่บ้านเอพุ่นแหละ
พี่น้องเอ้ยอยู่วัดเอเพิ่นสิไปซักพี่น้องเพิ่นทั้งวัดเอกันเพิ่นได้เห็นกะ
เออ
ไปท้าเพิ่นก็ได้พี่น้องบ่าวนั่น
โอ้เสียก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย
อืม
มีไหมอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มีใหม่บ่เอาลองอีกพี่น้องมึงอีก
อืม อืม
เพิ่นยังหาใหม่พี่น้องเพิ่นยังพันใหม่เบิ่ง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 เพิ่นพันใหม่อีก นั่น ถ้าคิดถึงกัน
กี่โมงแล้วเนาะนี่
สองโมงกว่า
มาพี่เบิดมือเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
อืม วันนั้นมาพี่มืดมือพี่น้องมานี่ อืม เพิ่นสิเล้าตอกพี่น้องเล้าตอกมาเฮ็ดอันนั้นหั่นละ เฮ็ดจักตอกอะไรพี่น้อง สุดยอดพี่น้องบ่นั่นนี่เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง
แล้วก็ไปเฮียนนำพ่อใหญ่เพิ่นได้พ่อเฒ่านี่เนาะ
อืม พ่อเฒ่า
เออไปเฮียนพ่อเฒ่าเพิ่นพี่น้องมื้อนี้กินนี่นะ โอ้คักติดใจเลยพี่น้องเพิ่นสอนให้ได้จังเป็นนี่ก็เลย
ฝากเออ อืม เอานั่งนั่งนั่งตั้งท่าเท่ๆจักมึงดูก็ได้
เออ ตะกี้ก็บ่เป็นได้พี่น้องเอ้ย
ปั๊บน้ำกันก็บ่ได้พี่น้องห่างซ้ำว่าอีหยังพี่เอาตั้งไว้วางนี่
เออบ่ได้
อืมเอานั่งท่าเท่ๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันสบายก็ต้องจักตอกกันเลยเนาะจักตอกมัดเข่าเนาะ
อืม จักตอกแบบที่เท่ๆพี่น้อง
อันนี้บ่แม่นตอกมัดเข่านี่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะเออ
สาธิตให้เบิ่ง
คักพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจก็ซื้อได้เด้อพี่น้องเอ้ยในห้างเพิ่นมีเนาะ
นั่นโอ้ยแปลว่า แม่น
เด้ โอ้
นั่งตั้งก็ได้เนาะสำบายขาก้อยห่างก็ได้เพิ่นว่า
บ่แม่นอื่นดอกพี่น้องบ่นั้นนี่จักตอกบ่เป็นคันเอาผ้าเนาะ เอาผ้าบ่เป็นแต่เก่ามีแต่พ่อจักเนาะ
อืม
ยังบ่เคยในอื่นก็เป็นเบิดพี่น้องบ่เป็นแต่จักตอกเนาะ แต่ให้ฐานะเป็นอยู่
เป็นว่าไทยนา
แต่ว่าเราได้เครื่องอันนี้มาน่ะหายห่วงพี่น้อง คนที่เซียนผ้านี่มาแข่งกับเราได้เนาะ
อืม ไทยนาคันเอาเอาควายไทยเป็นบ่เอาควายไทยได
<laughs> เด้ เป็น ควายบ่
อืม
ควายก็บ่เป็น
<laughs> เป็นควายเล็ก
เออควายเล็กเป็นอยู่
อืม
แป๊บเดียวเนาะสิแล้วแล้วเนาะ
ที่แล้วแล้วพี่น้องแป๊บเดียวได้หลาย
เสียหน่อยนึง บ่ว่าบ่เสีย
เสียอยู่แต่บ่หลาย
เสียอยู่แต่บ่หลาย เออพอดังคนบ่นี่
บ่ดังพอดี พอดีดังฟังสัตว์
บ่แม่นทินนะข้างๆเฮือนเขาว่า
อืม
อยู่เพิ่นเว้าดังแต่บ่แม่นทินก็บ่ว่า
อืมบ่เกี่ยวก็ออกจากหน้าบ่แล้ว
ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ โอเคพี่น้องเอ้ย
ในเรื่องบ่ อืม หักบ่
ราคาห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs> ไม่ใช่ตัวใส่หูปนะ เออตายแล้ว เพิ่นให้เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด
ให้เจ้าของเครื่องเพิ่นมาซื้อนำเพิ่นพี่น้อง
เฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็ให้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยลองเบิ่ง
นี่เจ้าของเครื่องเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้อง
นี่ ไม่อยากหมดเลยพี่น้อง มันสิง่ายพี่น้องง่ายกับการแบบเอาผ้ามันซ่าพี่น้องเอ้ย
ของนั้นหาเครื่องนี่มาเป็นปีพุ่นเด้พี่น้อง
เป็นปีสองปีบ่ทันหามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
หาบ่เห็นจักเทื่ออยู่ไสก็
อืม มื้อนั้นก็แค่เพิ่นบ่เว้าก็บ่ได้บ่ได้บอกเพิ่นซ้ำพี่น้อง
เพิ่นก็บ่บอกเลยพี่น้องบ่นั้นก็จมหาเนาะไปเห็นไสก็จมหาเครื่องจักตอก
จักเพิ่นเว้าเรื่องอะไรมื้อน่ะ เพราะ พอคิดว่าอันเพิ่นก็บ่ได้สนใจหั้นนะพี่น้องบัดที่นั่นแหละ
โอ้สนใจหั้นแหล้ว
เพิ่นเว้าอีหยังน้อมื้อน่ะบ่เพิ่นว่าแล้วก็เลยบอกเพิ่นว่ามีอยู่เด้อเฮาก็เลยบอกเพิ่นว่า
เอา
คักพี่น้องเอ้ย
คักเนาะเดี๋ยวสิเล่าตัวนี้ให้
อืม อืม แต่นี่ไม้น้อยพี่น้องมันก็บ่อยากงามปานใด
โอ้เฮามาสาธิตซื่อๆนี่นะ
อืม
ถ้าไปเบิ่งของจริงบัดเฮาเมื่อบ้านพุ่น
บัดมือบ้านเพิ่นเป็นมือบ้านจังเบิ่งของจริงพี่น้อง
เออ ได้เฮาก็ต้องได้จักตอกอยู่แล้วพี่น้อง จักตอกมันเข้า
โอ้พี่น้องเอ้ยคัก
เฮาก็สิสบาย ในน้อยนึงเนาะพี่น้องถ้าเฮาใส่เครื่องนะ
ผู้บ่เป็นก็เป็นเนาะ แม่น ซั่วไม้คันแม่นเฮาเฮ็ดมื้อนี้เฮาว่าเฮาว่าหมดไม้ลำหนึ่งคิดว่า
คิดว่านะ
เด้นี่ไม้แป๊บเดียวนี่มันหมดเลยนี่
ซ้ำพ่อเฒ่าเพิ่นเว้านะคิดว่าได้มือหนึ่งสี่ลำคันผู้ใดเซียนนะเพิ่นเว้านะ
พูนแห่งกระเต็ก
เดี๋ยวมือหนึ่งมือหนึ่งห้าพันมือหนึ่งห้าพันเส้นถือว่าสบายแล้ว
ว่าไงกะบ่นั้นเมื่อนี่พี่น้องตอกเพิ่นสี่ห้าพันบ่เฮิงพี่น้องลำละสี่ห้ามื้อเพิ่นก็แล้วครับได้นั่นเนาะแม่นแล้ววะ
สบายแล้ว
ในเรื่องพี่น้องอืม เต็มพื้นตื้อๆบาดนี่คักปานยัง นี่
แรงก็สิโทรถามมึงแม่ก่อนพี่น้องว่าไม่มีบ่นะ
อืม
เมื่อมื้อนั้นว่าเห็นอยู่เห็นมีอยู่นะ
เฮาต้องตำเนาะ ลองอีกจังสิได้บ่เบิ่ง ตัวมันจากหมดนี่ค่อย โอ้ตัวมันจากมดเลยเนาะ
บ่ได้มันก็เสียบ่หลายพี่น้อง
นี่เสียกับตัวนี้ได้คือเก่าพี่น้องนี่
เออเสียบ่หลาย
เสียไปส่วนหนึ่งกะได้คือเก่า
อืม
นั่นเนาะ ต้นไม้น้อยมันก็จากลบพี่น้อง
อ่า
เอาแบบนี่แบบนี้ก็ได้เนาะ
แม่
ตะแคบนี่ก็ได้พี่น้องทาได้ก็ได้พี่น้องแต่ขั้นไม้อันนี้ไม้อันตกเขาเห็ดแถวดงแถวภูนะเขามีแต่จักแบบนี้ได้
แม่ อืม
นี่จักไม้ยังเขานะ
จักเหล็กก็ตากเด้เนาะจักเหล็กก็ตากแดดเบิดมื้อ
อืม แต่ว่าบัตรในหันนะเขาบดตากเลย
ไม่ใช่
เมื่อหลังนะตัวเขากลายไปนะเขาจะจักตอกที่ว่าเขาบ่จักตอนนี้เขามีผู้จักไหนได้บัดนี้เขาเกี่ยวเขาแล้วเขาจักไป
อืม
ช่วยจัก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 กับจักได้พอเฒ่าพอเขาได้
โอ้ย
แต่บัดที่กันเนี่ยเข้าไปมัดเลยบัดแต่มันเปียกมันสิแหน่
อืมสิได้เนาะ
นะเขาฉลาดก็ได้ เรื่องว่าต่างๆมันอันนั้นมัน
เราบ่อยากตากแดด
เขาว่า แม่ได้กับปืนเขาก็มีแต่จักมีแต่เขาแล้วบอกเขาเห็นนะคักแต่ว่าเขาก็ตัวมันดิบน้ำก็สิมันง่ายว่ามันเปียกแล้วมันอ่อน ได้พี่น้องได้ได้ได้
เราตากแดดเราก็ไปแช่น้ำโดนได้อยู่
อืม สรุปว่าคลิปนี้พี่น้องเขาก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องไอ้นี่
อาจจะมีสาระในเนาะคลิปนี้นะมีสาระเด้
อืมมี มีสาระมีประโยชน์พี่น้อง
มีประโยชน์
ไว้พร้อมพี่น้องเอ้ยบ่าวนั่นกะ
เออ
สิบ่เมื่อยไปได้พี่น้องผู้ใดก็บ่เมื่อยพี่น้องกันใส่
ใส่เครื่องตัวนี้
อืมไม่ก็ไม่ดูสมจักนี่นะ
เออจังว่า
งามก็ได้พี่น้อง
ไม่ขยุ่งเดี๋ยวเพิ่นจับแล้วเนาะ
สุดยอดพี่น้อง
ตัวนี้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
สีเหลืองตัวนี้นั่นพี่น้อง ตัวสุดท้ายพี่น้องเบิ่งได้พี่น้องเด้อ
คลิป อาจจะมีสาระได้พี่น้องในคลิปนี้นะ
อืม นั่นพี่น้องเฮ็ดมือผู้ใดไวก็ไวพี่น้อง มือผู้ใดไวเป็นแม่นเอาไว้พี่น้องคันผู้ใดสาก ซ่าแต่คือว่าแล้วคันบ่เคยมันก็ยังซ่าอยู่
อ่า
ผู้เขาเฮ็ดเสียนเขาไวพี่น้อง
แม่น
น่าเรียบร้อยพี่น้องเสียตัวนี้ก็ได้ตัวนี้คือเก่าพี่น้องเสียบ่หลายขนาดผ้าน่ะเสียประมาณ ทอนหนึงนี่มันเสียประมาณยี่สิบ
โอ้
สามสิบเซนพี่น้อง
เสียหลายคำผ่าเสียหลาย
อืม เสียหลายอันนี้เต็มที่พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโตมันเฮ็ดแป๊บเฮาเฮ็ดแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวได้หลายพี่น้อง
พุ่น ตากตากพร้อมพี่น้องเฮ็ดแล้วก็ตากเลย
อ่า
สบายพี่น้องนะ ตากโพนเลย
ลาคลิป ลาคลิป
ฮะ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่นั้น
อืม ส่องเบาสีนนพร้อมพี่น้อง
ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สีนนมันหน้าพร้อมพี่น้องกดติดตามเด้อพี่น้อง
คำพูดคำจาอะไรบ่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เอฟ ซี บ่าวนันผู้น่ารักพี่น้องก็กดให้ส่องสีนนมันหน้านั่นเด้อพี่น้อง
อ่า อ่า
อยากให้มันฮอด
พันซับใกล้สิฮอดแล้วเนาะเออให้เพิ่นฮอดไวๆแน่พี่น้อง
พันซับ พี่น้องไวๆพี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้า
บ่นั้นก็อยากให้เพิ่นฮอดพี่น้องอยากให้ฮอดพันซับเนาะ
อืม แม่น
อยากให้มันได้คือกันพี่น้อง
ฝาก เอฟ ซี บ่าวนันผู้น่ารักกดให้อืมสีนนมันหน้าเนี่ยพี่น้องเอาไปเลยพี่น้อง
อ่า
ใจขอบใจ